อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการลบสายไฟนะครับ ที่มันติดอยู่บน หน้าบ้านของเราอย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเสียเวลาในการลบสายไฟตัวนี้นานมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Photoshop นะครับเขาได้เพิ่มฟังก์ชันในการลบสายไฟกับลบคนมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาทำกันนะครับว่ามันทำยังไง เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ Adobe Creative Cloud ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะไปตรงคำว่าแอปนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น all app ตรงนี้อยู่นะครับ เราก็เลือกเป็น Beta นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันใหม่เนี่ยมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใน Photoshop Beta นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ Import รูปเข้ามาแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับให้เข้าไปที่ Brush Tool ตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นปลาสเตอร์ยาตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น remove tool นะครับ หรือคีย์ลัดก็คือตัว J นะครับ แล้วตรงไฟล์ distraction ตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนู one click remove ตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็น wireless and cable นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกเดียวหายไปแล้วเรียบร้อย ก็คือมันจะใช้เป็นAI generate นะครับในการ detect สายไฟแล้วก็ลบออกไปนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นคนริมชายหาดนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยต้องการที่จะลบคนพวกนี้ออกไปนะครับ ให้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องมานั่ง เลือกแล้วก็ลบทีละคนแล้วนะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกไปที่เครื่องมือเดิม เลือก remove tool นะครับ แล้วเลือกตรงไฟล์ distraction เลือกเป็น people แทนนะครับ โหมดก็เลือกเป็น auto ปกติมันเป็น auto อยู่แล้วแหละ โอเค ตรงเลือกเป็น people นะครับ มันจะขึ้นเป็นไฮไลท์สีชมพูอย่างนี้นะครับ ให้เราเนี่ยกด enter ก่อนทีหนึ่ง ปึ๊บ หายเลย มัน generate หายไปเลย แล้วเราก็มาเก็บงานพวกที่เหลือเล็กๆ น้อยๆนะครับ จริงๆเราก็ใช้ AI ลบได้เหมือนเดิมนะ ขอเก็บงานแป๊บ แล้วเราก็กด generate fill นะครับ เราก็กด พิมพ์ไปว่า delete ก็ได้ให้ AI มัน delete ให้ อ่ะ เรียบร้อย เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการลบสายไฟ หน้าบ้านแล้วก็ลบคนในรูปนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ Adobe All App ราคาถูกนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่บนเว็บไซต์ mztvshop.com ได้เลยนะครับผม เติมเงินสั่งซื้อโค้ด activate code ไม่ต้องเพิ่มบัตรเครดิต แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับผม ขอบคุณครับ